สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินทางไปงานกาชาดที่สักที่ไหนวะ
กาฬสินธุ์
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 สกลนครวะสัน
ไปยังสกลหนูไปหาไผ่น้อ
ที่กาฬสินธุ์นะคะ
กินหมา
ทุกคนเลยฮัลโหล
ทุกคนเลยฮัลโหล
ลำยองฮัลโหลลำยอง
หนูถ่ายคลิปนะแม่
แล้วก็อยู่กับยายคิงใช่ไหม
แม่ถือวิกเหรอหรืออะไร
แม่กำลังจะถือวิกแม่กำลังจะใส่วิกค่ะ
โอ้ยพี่แกงแม่
โอ้ย
ไม่ไม่ใช่ไงพี่นุชซี่ไม่ได้เป็นคนขับนะคะ
อะไร
แต่ว่าไปรับไปรับ
เอากล้องทำไมสวยยังเลย
ขอโทษนะแม่อะไรนะจ๊ะ
ใส่เกียวนางอ้วน
พี่
กล้องสวยเหรอพี่นุชซี่
เอาจะคือหอนคือใส่เสือให้เงา
เกี่ยวหน้าผู้ใดเกี่ยวหน้าผู้ใด
ร้อนอยู่แล้วหนูหนาวนะหนูก็เลยใส่เสื้อแขนยาวมา อันนี้พี่หนิงนะคะ
สวัสดีครับ
ไปน้ำกัน แต่ว่าพี่วินเนยกับพี่แคมปัสก็ไปคนละคันนะคะ ตอนนี้ก็ไปกับ
ต้องกี่ตัว
พี่ พี่แคทมีอุ้ยลืมซื้อแล้วยังอ่ะ
เป็นเออเป็น
เดี๋ยวเด้อไปตั้งสติก่อนบอ
คิดอยู่ เออ
วันนี้จะนอนกันยังไงเนี่ย
พี่อันอัน พี่อันว่าท่าน
ถ่ายคลิปแต่ว่าหักอันจำซื้อคนไทยมันก็ไม่ได้พี่น่ะอะไรเนี่ย
เออ อันนี้พี่อันอะไรนะ อะไรนะนี่
พี่โนซี่
เอา
นู่นนู่น
ว่า
เอา
ซี่อยู่นู่น
แมนพี่โนซี่พี่แคทมีพี่ตัวเล็กเออจำได้อยู่
เออ
โอ้
ปกติหนูสีนอนตักพี่อันนี้ได้แต่ว่าอัน
เออ
พี่ตัวเล็กมานั่งปกติพี่ตัวเล็กจะนั่งข้างหน้าไงแล้วทีนี้
อันนี้มาขันกลางเออ เออ
ใช่วันนี้เรามีโซเฟอร์ต่าง
พอวันนี้มีพ่อตอน
อันนี้โซเฟอร์
หากนะคะ
เอามาล่ะ
ไม่กับยายคิงค่ะ
หนูกำลังเอาเหรอเอาออกมาแล้วบ่
เอาเกามาแล้วเนาะ
นึกว่าสิบอกว่าเอาไว้กับแม่
เพื่อสิเลี้ยงมัน
หนู
ไม่เจดีฟ้าไม่เจไว้
เอาหมาน้อยไปด้วยนะคะ
อืม
คันหิวเขาก็จะกินหมานี่ละ
โอ้ย
จิตใจแม่ วายเขามีเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงสัตว์โลกและลูกเอ
ตายาน
อ
แต่ว่าหนูไม่กินหมาหรอกค่ะ
หันก็สิมันคือหมูจีนี่เนาะจู
แต่พอหนูกินเด้
โอ้มูจีสัน
พอหนูกินได้หมานะแต่หนูไม่กิน เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยนะคะ
กินแมวใช่ไหม
กล้องทำไมสวยกว่าของพี่วะ
แต่ว่า สิบเอ็ดเหมือนกันไง
เออ เออก็สิบเอ็ดเหมือนกันนี่ทำไม
แต่อันนี้สวยกว่าเด้
สิบสามมันบอก
มันบอก อืมเมื่อกี้พี่ตัวเล็กกับไทยคิดว่าก็สวยกว่ามันอาจจะอยู่ที่สีก็ได้
แสง
โอเคค่ะเดี๋ยว
เสียโอเคค่ะเดินทางกันต่อเลยนะคะ
เดี๋ยว
ไปเลยค่ะน้อง
ตอนนี้เราก็ฝนตกนะคะ
เก็บศาสตร์เก็บศาสตร์ก่อนลูก
อุ้ยรองเท้าหนู สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมอดได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ หนูขอเอารองเท้าหน่อย
เอามันเปียกเหรอ
ใช่
ใช่น้ำน้ำไหลเข้ามา
สาดเปียก
เก็บเก็บเก็บของมาเลยเก็บของมาเลยเร็ว
เอา
มีเสื้อใครเนี่ย
ๆเอาเธอ
เก็บเลยจะฝ่าแต่งจะฝ่าแต่ง
ไม่แต่งแล้วเดี๋ยวน้องลองพื้นไว้แล้ว
ที่รักทำไมไม่เอาเสื้อกลับหัวถ้าจะเดินไป
ให้หนูช่วยไหม พี่แน็กคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาใส่ถุง
ฝนตกค่ะ พี่แน็กก็อุตส่าห์อุตส่าห์ลงหน้าไว้นะคะ
ฝนตกค่ะ ได้แค่ตาค่ะ
ฝนทุกคน
ฝนคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อพยพนะคะ ไม่มี
ค่ะ
สภาพ
สวัสดีค่ะ
สภาพไม่ฝนตก
หนักมาก
อะไรนะลูก
ฝนตกไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้วไม่มีที่อยู่ค่ะ เปียกแล้วนะตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้ามานะ
ไปไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรหนูอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหนูจะลุยลุยฝน หนูยืนยืนได้นะคะ
สาดเปียกบ่เป็นหยังเอาไว้หลังรถ
รองเท้าหนูอยู่นั่น
เป็นยังไงคะ
โอ้ก็คือไม่ไหวมาก แม่อุตส่าห์แบบรีบ
อุตส่าห์ลงหน้าไปแล้ว ลงหน้าไปก่อนแล้ว
กระเป๋ากระเป๋า
ลงไว้ก่อนเนาะไปเ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนก็น่าจะเข้าใจว่าฝนมันตก
ผู้เป็นผู้หญิงคนนะ
คืออุตส่าห์มาแต่งไว้แล้วนะคะ
พัง โอ้เขานั่งอยู่นั่นนี่ละ
ตอนนี้แดนเซอร์คืออยู่ไม่ได้ ดูหัวพี่เกดก่อน
อีนางก็จะขอมาว่างอยู่คนนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกูกระเปียง
ตาดูได้ตาข้างหนึ่ง ดูฝั่งนู้น
กูกระเปียงทั่ว
ไปขึ้นรถนะ
โอเคเดี๋ยวไปขึ้นรถกันนะคะว่าฝนตกหนักมากโอเค
มันคือว่าเปียก
ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ
ช่วยด้วยประเทศไทย หน้าบ่ถือน้ำนี่
หนูต้องมาอยู่บนรถนี้นะคะ เพราะว่า เออเพราะว่าอย่างอ่ะ เพราะว่า
เรื่องนี้มันเอาถุง
แลนมากับเอื่อยข้าเจ้าก็เลยได้ขึ้นรถบัสเลย
หน้าว่าเปียกอยู่แต่ว่าโฟม
ค่ะแลนเขาไปรถเจ้าของหนีฝนตกห้ามเลยนี่ไม่เป็นไงคะ
ฝนตกข้ามพี่น้องเปียกงอดงอด
ตอนนี้ก็ยังบ่หยุดอยู่แม่จักโมงแล้วเนี่ยแม่ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
สดเนี่ย
พี่เพรรี่เป็นไงคะความรู้สึก
เออลองเพลงในรถดีละ
โอ้ยสิ้นแล้วถึงรายงานแล้ว
อ๋อเหรอแล้วแล้วเคยเดี๋ยวว่าตกจนมาได้เรียนมาจ้ะ
หน้าผู้ใด
ไม่ได้เล่นก็มีตัวต้นเล่นมีตัวแบบเล่นสามทุ่มตัวหอดสองทุ่ม
เธอไปนี่ละหน่อย
ก็นั่งถ่ายเรื่อง
เครื่องชั่วโมงกะเรียนหนังสือบ่จ้ะ
เริ่มเริ่มเริ่มเล่นสามทุ่ม
โอ้
เหยียบคางล่างเหยียบคางล่างเหยียบคาง
จ้าจะได้เล่นไหมอ่ะคิดว่า
เหยียบกลางฟ้า
มันเป็นงานฟรีน่าจะได้แต่น่าเก็บบัตรนะแต่ผัก
อุ้ยแม่ลี่ คอยหู้แล้วอีหยัง
แล้วแล้วถ้าฝนตกฝนตกตลอดก็ไม่ได้เล่นเลย ถ้าลงจากโมงจ้ะ
เราจะ
คอยอยู่ในร่างง่ายคอยบ่ได้
โอ้ได้เล่นบ่นี่
พาเซ็ตอันนั้นที่ใส่
สามารถตะหมักไก่ ไม่ได้เล่นแน่เลย แต่พี่เอ็มก็แต่งหน้าต่อนะคะ ตอนนี้พี่เอ็มก็แต่งหน้าต่อ
ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะ พร้อมตลอดค่ะ
แม่แล้วมันแต่งหน้าดีๆจะโดดแล้ว
หนูลงลองฝืนเด็กปื้อฝนจาดจาดมาโอ้
วันฉันเรียนไปเอาเครื่องสำอางฉันกับเปียกคือกันตอนฝนมันกำลังสิ
คนเยอะมากเลย
วันนี้ฉันอาจจะได้
เอ๊ยยังไม่ได้นี่
คนอพยพ
กางเกงเปียก
ฝนตกก็
เออ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วนะคะ ก็คือสุดท้ายกลับกลับบ้านจ้ากับบ่ได้ บ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเราไม่ได้ลำนะคะ เพราะว่าฝนมันตกอยู่กาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง ฝนมันตกเราบ่ได้ลำจ้าก็เลยกลับบ้าน ก็คือซ้ำว่าไปใส่เงิน <laughs> ก็คือพี่พี่วินได้ลงคลิปนะคะ ก็คือเราไปซื้อเราไปซื้อแบบไปเที่ยวนั่นแหละพี่น้อง ก็คือบ่ได้ลำแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเด้ แต่ว่าเราไม่ได้ลำนะคะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะทุกคน ฝนมันตก ฝนมันซากับกับสองทุ่มครึ่งแล้วสองทุ่มกว่าแล้วแบบที่นี่ พี่แพ้วก็เลยบอกว่า เดี๋ยวโทรคุยกับคนจัดงานก่อน สรุปก็คือไม่ได้นะคะบ่ได้อะ บ่ได้ บ่ได้จัดงานบ่ได้บ่ได้ลำต่อจ้ะเพราะว่า ไปฮอดเท่ากับตอนนั้นเราไปฮอดประมาณ ประมาณ สี่โมงห้าโมงจ้ะฝนมันก็ตก ตกตลอดทางแต่เราออกไปก็คือตกเลยแต่บ่ายสองตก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  จนไปฮอดจนฮอดสองสามทุ่มก็บ่เซาจ้าทุกคน คือมันมันมีตกแห้งช่วงหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็ตกนะคะฝนก็ตกแล้วก็ไม่ได้ลำนะคะ เราก็เลยกลับบ้านนะคะ ค่ะตอนนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็คือ ประสบการณ์แบบว่าฝนตกในหมอลำครั้งแรกก็คือฝนตกแบบไม่ได้ลำ เป็นเหตุการณ์ที่แบบกับครั้งแรกของหนูอยู่ด้วยเพราะว่าถามพี่บีพี่พี่แพรลีบอกว่าพี่แพรลีชินแล้วกับอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราเพิ่งเข้าวงการหมอลำแล้วก็ฝนตกครั้งแรกฝนตกแบบว่าจนบ่ได้ลำเลยครั้งแรกนะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ